สวัสดีครับ พระที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เป็นพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ อีกอันหนึ่งเป็นสมเด็จสายลุงนะครับ เนื้อเบญจ รงค์ และเนื้อสายลุงนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ พระองค์นี้เนี่ยนะครับ อยู่ในมือของคนธรรมดานะครับ อยู่ในมือของบอยภูมินทร์
ครับ
ซึ่งไม่เป็นพระเลย ไม่กระดิกกระเดี้ยวเรื่องพระเลยสักนิดหนึ่ง แต่อยากขายพระบอยเหมือนกัน แต่ขายพระไม่เหมือนกัน หลังจากออกคลิปไปแล้วเนี่ย มีคนชอบใจหรือคนด่าไหมบอย
ก็บางคนก็บอกว่าจริงใจดีครับ
อ้าวถามจริง
จริงครับ
เฮ้ยแล้วมันพอขายได้ไหมถามจริง
ถ้าพอขายไหมพอขายได้ไหม ได้ครับก็มีตอบรับตลอดครับ
ตอบมีเสียงตอบรับอีก
ครับ
ขณะที่ไม่ได้อธิบายอะไรเลย ไม่ได้โม้อะไรเลย
ครับผม
ให้เห็นดูพูดอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เราไม่เป็นจริง เราก็แค่ศึกษาทาง YouTube ดูว่านี่เขาเรียกว่ายังไงเป็นยังไง
เรียกแค่ชื่อพระเป็น
ครับ
แล้ว มาขายพระเลยอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วเวลาจะไปตอบคำถามลูกค้าได้ยังไง
เขาถามมาอะไรผมก็ตอบแบบว่าทำไมได้มายังไง แล้วอยู่ที่ไหนได้มาไงผมก็บอกว่าสมัยตอน10 กว่าปีผมอยู่ทำโรงงานเพราะผมไม่เก่งเรื่องพระแต่พอเพื่อนพาไปเที่ยวบ้านมาบ้านหมู่บ้านเขาอย่างเงี้ยเราไปเห็นเราไปชอบแล้วก็ขอแบ่งปันเขามา
ครับ ครับ ครับ
ว่า ว่าแบ่งปันมันได้เท่าไหร่เขาว่า คนแก่ๆเขาก็บอกว่าไม่ต้องหรอก อันนี้ดีฟ่าเอา30 ดีกรีนั่งเป็นเพื่อนกันดีฟ่า แค่นั้นแหละเขาก็คุยกันรู้เรื่องอะไรก็
ได้พระมา
มาได้มา เพราะว่าพระเราก็ไม่ค่อยผมไม่ซื้ออยู่แล้วพระเพราะไปเที่ยวมาก็ไปหาคนยงคนใหญ่ก็คนเลี้ยงคนนู้นมั่งอะไรมั่งนิดหน่อยเขาก็ไม่มีอะไรว่าเนี่ยมีเนี่ยเอาอยากได้ก็เอาไป ถ้าเอง
บอย ทำไมมีพระเยอะ
ก็
ค่อนข้างเยอะพอสมควรเท่าที่เห็น
พอสมควรเยอะอยู่ครับ
ครับได้มาอย่างนี้เหรอ
ผมได้มาอย่างนี้ตลอดตั้งแต่ทำงานมา
ครับ
ผมไม่ได้ไปเดินตามแผงพระมานั่งดูซื้อพระ เพราะไม่ใช่แนวผมเพราะผมคนทำงานแต่
ครับ ครับ
ไม่ได้ไปหาซื้อพระที่นู่นที่นี่มา
อย่างเอาหลวงพ่อวัดบางแหลมอยู่ที่เห็นเนี่ย เขาบอกเขาเล่นกันแพงนี่ทำไมบอยมีไม่น้อย
ก็ผม เอาที่ว่าผมรู้จักคนที่ว่ารู้จักคนแม่กอง หรือว่าใกล้ๆบ้านแม่
ครับ
เขาก็ไปผมก็ไปเที่ยวกันมานี่แหละผมได้มาแบบว่าไม่ได้รู้ว่าพระอะไรยกท่อก็ยกห่อมา
ครับ ครับ
1,000 2,000ผมก็ยกมา
นี่นะครับเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลม
เพราะว่าผมคนเก็บสะสมอยู่แล้ว
ครับ
พอออกมาจากงานมาก็นี่แหละได้ แรงเชียร์แรงใจยายชินบัญชรบอกว่ามีพระก็ออกมาแบ่งปันกันบ้าง
ครับ
คนอื่นเขาจะได้รู้จัก
ครับ
จะได้มีชื่อเสียงมั่ง ผมก็เลย งัดออกมาทีละอย่างอย่างมาให้ชม ถ้า FC ท่านใดสนใจก็คุยทักทายคุยกันได้
ไอ้อย่างที่เห็นนี่คืออะไร
อันนี้สมเด็จ ที่ผมเรียกเป็นพิมพ์นะมันเป็นสมเด็จเบญจรงค์แต่ทรงมันเป็นวัดพระแก้วแต่ด้านบนนี้เป็นพิมพ์สมเด็จลุงเนี่ยอันนี้เขาเรียกสมเด็จลุง ด้านหลังต่อคุดนะครับ
ครับผม
นะครับคุด ว่าทำไมสององค์นี้มันแตกต่างกันก็เพราะ ก็องค์ด้านนี้ด้านนี้แล้วกันเพราะผมเรียกไม่ถูกด้านนี้จะเป็นทรง
เฮ้ยด้านขวา
ด้านฟ้าเป็นทรงพระแก้วเห็นไหมครับ และนี่เป็นด้านซ้ายเป็นสมเด็จ ดูกันนะครับ มันคนละทรงกันจริงครับ
นี่นะ
ผมจะเรียกอย่างนี้ เพราะเนี้ย
เรียกทรงเรียกไม่เป็น
ผมเลยเรียกอย่างนี้แหละเพราะ ผมเป็นอย่างนี้ผมก็พูดอย่างนี้
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องส่องให้ดูนะครับว่าส่องหาอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ส่องให้ดู ช่วยประกอบการขายนะครับนี่ เดี๋ยวบอยภูมินจะหยิบพระ เอานี่อ่อนเลยเจ็ดสีนี่เลยขึ้นกล้องก่อนและอธิบายตามที่รู้อ่ะนี่นะครับนี่
อันนี้นะครับ นี่สมเด็จ เบญจรงค์หรือสมเด็จลุง
ครับ
ผมเรียกพิมพ์พระแก้วนะครับ ดูนะครับ
ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อยดูคนไม่เป็นพระสอนคนนะครับและจะขายพระอีกนะครับ คือตรงๆเลยไม่เป็นพระด้วยจะ
ไม่เป็นครับ
พอใช้กล้องเป็น
พอเป็นครับก็ดูเลยครับสีลุงมีกี่สี7 สีนะครับก็ดูเลยดูตามสีเลยครับ ดูตามกันไปเลยเพราะว่าไอ้เรื่องมูลสารผมไม่รู้เขาประกอบกันยังไงแต่ ผมมีแบบนี้ผมก็แบ่งปันให้แบบนี้นะครับ ดูนะครับ
นี่นะครับดูกันเอาเองนะครับเพราะบอยไม่เป็นพระ
ผมไม่เป็นจริงสมเด็จ
ครับ
ดูมีทุกสี7 สีนี่มีครบครับ
ไม่เป็นพระแต่อยากขาย
เราไม่ว่าไม่อยากขายเราอยากแบ่งปันอย่างนี้ฟ้า
ไม่เป็นพระแต่อยากแบ่งปัน
ครับ
ใช้คำว่าแบ่งปันดูดีหรอ
ดูดีว่าครับ
นี่นะครับซื่อๆตรงต่อยตรงมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะหยิบดูพิมพ์พระแก้วอีกองค์หนึ่ง
ดู
นี่
เอาองค์นี้ลงนะครับ
ครับผม นี่
ดูองค์นี้ต่อ
ครับ อธิบายเหมือนดูคลิปหน่อยดิ อธิบายหน่อยดิตรงนี้เป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไร
ถ้าทำคลิปผมก็ แบบนี้แหละ คุยแป๊บเดียวแล้วก็ พูดไม่ออกให้ดูภาพเลยครับ
ให้ดูภาพเอา
ครับ
นี่นะครับ
คือว่าถ้าลองใครสนใจก็
คือ มาดูภาพเอามาดูพระองค์จริงเอา
ดูของจริงเอาครับ
ครับ
เราพูดไปแล้วก็เอาหมูพอเราได้มาจริงๆดูกันนะครับ
ไล่ดูกันเลยนะครับนี่
เพราะว่าผมไม่รู้แล้วว่าพวกสมเด็จเนี่ยเขาดูอะไรกัน
ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เราไม่เคยทำไม่เคยไม่เป็น ก็เลย นี่เรามีแบบนี้ใครสนใจก็ พูดคุยกันได้
ครับ
ดูกันนะครับ
พอคุยกับคนไม่เป็นพระผมไม่รู้จะถามอะไรนะครับเพราะมันได้คำตอบแบบคนไม่เป็นพระนะครับ คือทางช่องจะพยายามให้ทำทุกคนนะครับว่าจะเป็นพระหรือไม่มีเป็นพระนะครับ คือเขาจะขายในสไตล์เขาแต่มีคนซื้อ
มีครับมี
อยู่ตรงนี้หน่อยอยู่ตรงนี้หน่อย
นี่นะครับ
นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้จะช่วยอธิบายยังไงดูความเก่าเอาเองแล้วกันดูตามสภาพที่เห็นบนจอนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี่ หยิบไปองค์หนึ่งหยิบนี่ดีกว่าแบบนี้ดีกว่า
นี่เป็นสมเด็จ
ครับ
หลังคุดหลังตอคุดนะครับ
ครับผมนี่ดูส่องให้ดูลักษณะเนื้อแล้วก็พิจารณาเอาเอง
เพราะว่าผมไม่รู้จะบรรยายอะไรครับว่าเพราะผมไม่เป็นจริงๆแต่ถ้าผมเป็นผมจะ
โอ้ยลื่นเลย
ไปยิ่งกว่านี้ครับก็ดูกันนะครับ อันนี้ก็สมเด็จลุงอันนี้พิมพ์สมเด็จลุงแน่นอน
ครับเลื่อนให้ดูช้าๆนิดนึงครับ
นี่นะครับ ความเก่านี่ถามว่าเก่าไหม มันก็เก่าครับ
นี่นะครับขายพระแบบคนไม่เป็นพระถ้าเป็นพระนี่ก็ต้องอกเป็นแสนเลย
ถ้าผมขาย ถ้าเป็นพระนะครับไม่ต้องแตะเลยครับ
ราคาจับต้องไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนครับแต่ที่ผมไม่เป็นถึงว่าเอาแค่
ครับ
ราคา
2,000
2,000
นี่นะครับ
ถ้าสนใจแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า คนที่เข้ามาดูเราเขาชอบสไตล์ไหน
ครับ นี่นะครับพระในที่บอยบอกว่าจะแบ่งปันให้นะครับนี่
นี่นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับพี่ดูด้านหลังนะครับ
เฮ้ยผมโดนเอ็ดแล้วเว้ยเฮ้ยจะให้ดูด้านหลังผมไม่ดู นี่ให้ดูด้านหลัง
ต้องดูด้านหลังเลยครับ
ครับผม
ดูด้านหน้าไม่เท่าไรต้องดูด้านหลังครับ
เฮ้ย ช้าหน่อยดิ
เดี๋ยวผมหาอยู่ครับ หาเนื้ออยู่
นี่นะครับ
นี่นะครับ ผมจะเลื่อนไปเรื่อย
ครับ
ๆสมเด็จนี่มาด้านหลังตอกคุดกันนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับคุด
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับเนื้อผม
อธิบายมากไม่ได้ครับอธิบายมากเดี๋ยวผมก็จนตอกเองนะครับ <laughs> คือเราจะให้ฝึกคนคนหนึ่งที่มาขายพระได้นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเอาองค์นี้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมไปส่องหน่อย
อันนี้ครับพอไปแล้ว
ส่องหาความเก่านิดนึงอันนี้ปีไหน
อันนี้ปีไหนเหรอครับ
ปีไหนก็ไม่รู้นะครับคือ นี่
16ครับ2516
2516นะครับ
ข้างหลังมี
เราจะขึ้นไปดูนะครับว่ามีความเฮ้ยจะนิดนึง
เดี๋ยวก่อน
นี่พระพักนะครับ พระชัดเจนนะครับ
นี่นะครับ
เฮ้ยเขาปั๊มติดดีนี่
ครับ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะแคปภาพไว้นะครับ นี่กำลังขยาย 3,000 นี้ดูแหล่งเลย คือทางช่องนะครับใครจะขายพระเป็นพระไม่เป็นพระผมเปิดโอกาสให้หมดทุกท่านนะครับนี่ไล่หน่อยไล่หน่อยบอย นี่นะครับ
ดูนะครับ นี่ด้าน
เฮ้ยบอยให้ดูอะไร นะ ขำอย่าขำให้ดูอะไรสอนให้มันเป็นพระหน่อย
กับผม ให้ดูเนื้อ เอาแบบดูเนื้อดีฟ้าครับเพราะว่าให้
ครับดูกันเอาเอง
ดูกันว่าเนื้อผมกับ เนื้อที่เขาเล่นกันว่าเนื้อใครมันจะเหมาะสมกว่ากัน เพราะว่าผมได้มาจากพื้นที่
ครับ
พระบ้านแหลมหลวงพ่อบ้านแหลมนี่ผมได้มาจากพื้นที่เลย
นี่ 2,000เหมือนกันเหรอ
ผมแบ่งปันให้ราคาเบาๆครับผมเอาถึงตายครับถ้าองค์เป็นแสนก็มีคนซื้อผมครับ แต่ถ้าองค์ 2,000 นี่มีแน่นอน
เฮ้ยถ้า2,000มีคนซื้อ
มีแน่นอนครับเพราะว่ากำลังคนเรามันไม่เท่ากัน บางคนก็ซื้อแพงบางคนก็ซื้อถูกแต่เราก็ราคากลางๆดีกว่า
ครับ
นี่นะครับ
เอาราคากลางๆดีกว่า
ครับเอาแค่ราคากลางๆพอครับ เพราะว่าผมแบ่งปันในราคานี้
คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับคนขายพระไม่เป็นแต่อยากขายพระ แต่ที่แน่ๆคือแบ่งปันในราคาจับต้องได้
ครับผม
นี่เฮ้ยบอยเวลาคนมาบอยเอาหน้ากล้องหน่อยคือเข้าหน้ากล้องหน่อย คือนานๆคือทางช่องนะครับจะไม่แยกว่าเป็นพระหรือไม่เป็นพระหรือเป็นขนาดไหนบอยเวลามาขายพระบอยอธิบายยังไงหรือไม่ต้องอธิบาย
ผมแค่ พอทำไลฟ์สดผมก็บอกว่าวันนี้ผมจะมาแบ่งปันพระแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
ถ้าลอง FC สนใจถ้าทำก็ได้แล้วก็ ให้ดูภาพ
เป็นหลัก
ครับ ให้ดูภาพหน้าหลัง
ครับ
ถ้าลอง FC ท่านใดสนใจก็ทักทายคุยกันได้
ครับ
ผมก็จะไลฟ์สดประมาณนี้ พอสักพักก็ไล่ภาพแล้วก็เอาโทรศัพท์ไล่ดูให้ดูภาพว่าภาพที่เราจะแบ่งปันนี่มีกี่องค์ เพราะว่า ทุกวันจะแบ่งปันวันละ10 องค์10 องค์10 องค์
ครับ
ถ้าหมดคือหมด ยุติก็หา อีกวันก็เอาพระอีกชุดหนึ่งขึ้นมาใหม่แบ่งให้10
ครับ
องค์เหมือนกัน
ครับ
ถ้าลอง เพราะว่า
เวลาไลฟ์สดทีหนึ่งมีคนดูกี่คน
เมื่อก่อนเนี่ยผมไลฟ์สดทีนะมีคนดูประมาณ4 คน แต่ตอนนี้ขึ้นมาเป็น10 กว่าคนแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อนแต่ก่อนนู้น4 คน
ครับ
เดี๋ยวนี้10 กว่าคน
ครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะดูทาง
แล้วมัน
YouTube แล้วก็โทรศัพท์เข้ามา
ครับ
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นพอผมทำเมื่อคลิปที่แล้วเมื่อคลิปที่ว่าเดือนที่แล้วที่มาทำที่พี่ประเทศมาทำคลิปผมก็ไลฟ์สดไปผมก็ไอ้นี่ไป
ครับ ครับ
เขาส่วนมากจะมาทาง YouTube เยอะโทรมา
ครับ
ว่ามีภาพแบบนี้แบบนี้นะว่าจะแบ่งปันให้เท่าไหร่ราคาเบาๆจริงนะกำลังผมไม่พอผมจะแบ่งปันเท่านี้ ผมก็เลยบอกว่าผมแบ่งปันในราคาเท่านี้ถ้าสนใจชอบใจก็ ทักทายพูดคุย
ครับ
ถ้าชอบอยากแบ่งปันผมก็ส่งนี่เลยครับส่งมาที่บัญชีแล้วก็ให้เขาส่งที่อยู่กลับมาให้ผมผมก็เลยจัดส่งพระให้
ครับ เฮ้ยได้ขายได้สักองค์ไหม
ขายได้สักองค์ไหม ถามว่าขายได้ ก็ถ้าพูดหลายองค์ก็คือหลักร้อยพี่
ได้เฮ้ย
หลักร้อยองค์ขึ้นนะ
เฮ้ย
เมื่อคลิปที่ว่าผ่านไปนี่
ขายได้เป็นร้อยองค์
ครับ
นี่แหละครับขายพระไม่เป็นแต่คนซื้อเป็นร้อยองค์
ครับ ครับ
เขาต่อราคาไหม
ไม่ต่อครับ
นี่แหละครับ คนไม่เป็นพระก็ขายคุณขายไปเถอะครับมันต้องมีคนดูคนชอบใจบ้าง
ครับ
ขอบคุณนะครับบอยภูมินนะครับขายบอยภูมินขายพระไม่เหมือนบอยนะครับส่วนจะบอยไหนนั้นนะครับไปหาเอาเองนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่บอยสวัสดีครับ
ครับ